ผมอยากจะมาแจ้งข่าวร้ายให้ทุกคนได้รับฟังครับ ตอนนี้ช่อง TikTok Konnime ถูกแฮ็กไปแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถเข้า login account นี้ได้อีกแล้ว ผมได้ลองแจ้งเรื่องไปยังทาง TikTok ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าช่องทางติดต่อที่ผมคุยด้วย เขาคือคนหรือบอทกันแน่ พอคำตอบที่ได้แม่งไร้ประโยชน์มากๆ เขาถามรายละเอียดว่าล็อกอินด้วยอีเมลอะไร ผูกกับอีเมลอะไรไว้ สร้างช่องตอนไหน ใช้มือถืออะไรล็อกอิน ซึ่งผมมั่นใจว่าข้อมูลที่ผมให้มันถูกต้อง ก็ช่องนี้มันสร้างมาพร้อมกับช่องใน YouTube เลย มันจะผิดได้ไง แต่ทางเขาก็ตอบกลับมาว่า ข้อมูลของคุณมันไม่ตรงกับในระบบที่เรามี แล้วข้อมูลกูจะตรงได้ไงวะในเมื่อคนแฮ็กมันเปลี่ยนอีเมลกับเบอร์โทรไปแล้ว และผมก็มีภาพหลักฐานที่บ่งบอกชัดเจนว่าผมเป็นเจ้าของช่องจริง ๆ แต่นั่นแหละครับ TikTok มันไม่สนใจครับ พอติดต่อทางนี้แก้ปัญหาไม่ได้ ผมก็เลยลองส่งอีเมลไปหา TikTok ก็ปรากฏว่ามันก็ไล่ให้ผมกลับมาช่องทางติดต่อเดิมอยู่ดี แล้วมันจะมีไว้ทำไมวะไร้ประโยชน์ชิบหาย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะติดตามผมในช่องทาง TikTok ก็สามารถมาที่ช่องนี้ได้เลย Konnime แซคลิปใหม่หลังจากนี้ก็จะมาอยู่ในช่องนี้แหละ มีแค่นี้แหละที่จะพูด ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ